วันนี้จะมากินอะไร
สวัสดีค่ะอยู่กับสมร
วันนี้จะกิน
ชาแนลนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับบ้านน้องสาวนะคะ
มากินปลาทอด
มีปลาทอดนะยายทำให้นะคะ แล้วก็มีน้องโปรแกรมมากินด้วยนะคะ
มีไข่ต้ม
นี่นะคะน้องโปรแกรมนะคะ
ยายสอนไม่ได้ทำจริงจังด้วยจ้ะทำเล่นๆนะคะ
ยายเป็นคนทำเองนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกกำลังใจ อยู่กับสมร ชาแนล สมร ชาแนลนะคะ เอฟ ซี นะคะ ช่องยายสอนด้วยเด้อจากพี่น้อง
ก็ทำไปอย่างนั้นแหละไม่ได้เงินเพื่อนดอก
ได้ไม่ได้ก็ช่างมันเนาะทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยว เอฟ ซี ก็มาดูเองนะคะ
เอาไม่ได้ลงคลิป
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ
อะไรลูกอะไรอะไร
ตักเข่ากันเด้อพี่น้อง นี่เด้อปลาทอดเด้อนี่
น้องจะเอาอะไรครับ
นี่ปลาทอด น้ำจิ้มยายทำเองนะคะ นี่ยายทำเองนะคะ หลานน้อยก็มาเข้ากล้องด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ขอตักเข่ากันเด้อพี่น้อง
ร้านใหญ่ก็เข้า
อยู่กับยายสอนไปก่อนนะคะ
อะไร ลงไม่ได้ลงไม่ได้พี่ยายอาบน้ำอยู่
ลงไม่ได้เดี๋ยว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  น้องอยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวย่าตักข้าวให้นี่ นี่นะคะ น้องโปรแกรมก็อยากด้วยนะคะ เอฟ ซี นี่ ไปตักข้าวกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ทีวีทีวีให้พูดล่ะ
อืม ไม่ต้องน้อง น้องโปรแกรมครับ ปาดเข่าเต็มหม้อเด้อพี่น้องปาดหอนอน
ของหนูเผื่ออื่นก็ไปโรงเรียน พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไง อันนี้ปลาหลุด <laughs> ปลาหลุดคือแม่นกเห็นนั่นหรอ
ใช่
ปลาเห็นไหมปลา
ใบปลาโหลดแล้วก็มีปลา
เขาพูดเก่งแล้วปลาน้องกินไหมครับกินไหม กินปลาไหมครับ อันนี้ปลาช่อนหรือปลาขอเด้อ
มีปลาหลายอย่างที่ยายทอดนะคะ เอฟ ซี นะคะ กินด้วยกันเด้อจ้ะ
อันนี้ปลาสลิดเป็นแผงเลยนี่
ยายจะกินมือเด้อ เอฟ ซี ยายจะไม่กินช้อนนะ
ปลาสลิดนะคะ
อย่าว่ากันเด้อข่อยอย่ากินมือเด้ออย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ร้านคอยก็อยากลงเลยเด้อผ่ามะนางยาสมอน
น้องอย่าพึ่ง
ร้านอยากลงแล้ว
ยายล้างมืออยู่
เขา เอาเขาว่าเอาเอาคุณ
ยายล้างมืออยู่ยายล้างมืออยู่ นี่นี่มาแล้วมาแล้ว เอฟ ซี ยายสมอนมาแล้วเด้อพี่น้อง นี่นี่นี่ข้าวมาแล้วนี่
ร้านอยากลง ร้านอยากลงโต๊ะ
นี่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  อ่ะกินไหน กินไหนเอา
ไหม
เอาโปรแกรมมาเอาไหม มาโปรแกรมเด้อพี่น้องโปรแกรมกับกินน้ำ นี่ เอฟ ซี เขามองไม่เห็นตัวเองนะเขาก็เลยไม่ค่อยอยู่ ถ้าเขามองเห็นตัวเองยายทำน้ำจิ้มเองเด้อนี่
เปล่า
สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลสมรชาแนลนะคะ
ไม่เอาไม่เอา
นี่น้องจะกินอะไรอ่ะ
ไม่เอาแล้ว
เอฟ ซี กินไหม
เขาอิ่มทุก
เดี๋ยวให้เอฟ ซี กินด้วย เอฟ ซี กินของน้องไหม
เขาอิ่มทุกอย่างแล้ว
ยายเขากินอิ่มแล้วอ้ำ โอ้ยมันหล่นไหม กินของน้องนะเอฟ
อืม
ซี กินของน้องนะ
นี่จำน้ำพริก ถั่วยายสอนด้วยเนี่ย
เอฟซีต้องรอเอาเดิม
อืม
เพราะว่าเขาอิ่มแล้วเขาสิบอกอยู่สุขไห้ น้องเอาอะไร น้องกินไหม กินไหม ปลายายทอดเมื่อกี้เด้อ เอฟ ซี จ๋า หลานข่อยสิอยู่ไห้บ่นี่ กระเทียมเด้อนี่กระเทียมกับพริก
ขอบเป็นแผงสีด้วยบ่
เออทอดทีละโต้แต่ติดกันมันเป็นแผง ขอกินมือเด้อ น้องไหม เอาป้อนย่าด้วย กินกับโปรแกรมกับน้องสาว ยายสอนเด้อ มีช่อง YouTube ด้วยยายสอนยายกรนะช่อง YouTube น้องสาวนะคะติดตามคุณลุงมาตั้งนานแล้วนะคะตั้งแต่วันแรกเลย เป็น เอฟ ซี คุณลุงมาก่อน
ยายสมอนเพิ่งไปตาม
อื ม แซ่บ
ปลาหลุด
อืม
นี่ปลาหลุด
น้องเอาไหม เอาเอาป้อนย่าหน่อย โปรแกรม
น้ำพริกถ้วยเก่า
โอ้ยข่อยตัวข่อยสิล่อหลานข่อยมานั่งน้ำได้ดิบ่แม่นง่ายๆเด้อค่ะ
อืมกินลง
ป้อนย่า ลงทุนตั้งยี่สิบบาทนะ
จางปะยังเขาลงไว้ไหมยัง
อันนี้ไข่ต้ม
อืม
น้องปอกสิ ปอกเออเคาะเคาะเคาะแรงๆเคาะตรงนี้เคาะตรงนี้ เออเคาะ ข่อยลงทุนตั้งยี่สิบบาทได้กว่าข่อยเสียหลานข่อยมานั่งได้ บ่แม่นว่ามานั่งได้ง่ายๆเด้อค่ะ
เอกเอก
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ยคน
แกะแกะลูกแกะแกะ ลงทุนยี่สิบบาทเอาหลานมานั่งด้วยนะคะไม่ใช่มามานั่งเล่นนะคะ ไม่ใช่นั่งง่ายๆเด้อ
มาแกะให้มา
เขาไม่เหมือนคนอื่นนะ ยายสมอต้องลงทุนยี่สิบบาทเพื่อให้น้องโปรแกรมมานั่งด้วย ถ้างั้นเขาไม่นั่ง กินข้าวเด้อ
เอกเอกเข้าไปอย่างเอกเอก
เอ๊ะเอ๊ะกับไก่
ไข่ไก่
เอ๊ะเอ๊ะ
อะไรก็รู้อยากรู้เอกเอกเอก
เอ๊ะเอ๊ะ
สวัสดีครับยังสวัสดีครับก่อน
เอ๊ะเอ๊ะสวัสดีครับก่อนขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
ครับบ่
ครับ
เอ๊ะเอ๊ะเขาว่า
เก่งเนาะ
ลงทุนยี่สิบบาทเพื่อให้หลานมานั่งนั่ง
เก่งมากเลย
เอ๊ะเอ๊ะเอาให้ เอฟ ซี ดูด้วยเอ๊ะเอ๊ะป้อน เอฟ ซี หน่อย ป้อน เอฟ ซี ด้วยเอายื่นให้ เอฟ ซี กินด้วย
เออ
อาป้าคุณยายกินกับน้องไหมเอายื่นยื่น
มันกล่องหลังมันกล่องหลังมันก็เบอร์หอนนะ
เขาเขาไม่เห็นหน้าเขา
ไม่เห็นตัวเอง
ถ้าเขาเห็นหน้าเขาเขาจะชอบมาก
เอฟซีสองยายสอนพอดียายสอนได้เฮ็ดคลิปก็ย้อนยากหลานเด้อจ้าเด้อพี่น้อง
เขา เขาไม่เห็นตัวเอง เอฟ ซี จ๋าเขาไม่เห็นตัวเองเขาก็เลยแบบนี้แหละ ถ้าเขาเห็นตัวเองเขาจะชอบมากเลยนะ เขาจะยิ้มให้กล้องนะคะ เอฟ ซี ป้าตัวใหญ่เด้อยายสมรทอดเด้อ อือ ป้าซื้อไว้จักเดือนละเธอเป็นปีบอ
บ่ถึงปีนั่นแล้วครึ่งปีละ
ครึ่งปีแล้วป่านี้นะ
ก็ใส่ช่องฟิตไว้ไง ฟิตแข็งไว้มันก็บ่เสียดอก
เอานี่หัวป้าเด้อนี่
เด้อกินข้าวเออ
เด้อกินข้าว มาเด้อมาเด้อ
หัวปลาคองหาผู้ใดได้เฮ็ดได้อยู่ดอกบ่ให้ยายหลาย
มาเด้อมาเด้อมีอยู่เด้อ
อืม
ร้านคอยเอ๊กเอ๊กเพิ่นว่าโอ้ยข่อยเงือดหลายพี่น้อง อืม
กินเก่งเนาะกินข้าวกินขนมไปหลายครั้ง
ร้านยายสมรไม่เหมือนคนอื่นเด้อ เอฟ ซี
พอยสอนยังกี่นาที
ของยายสอนอยู่ใจละหน้าที่คือเลียวบ่เห็น
ออกกำลังเอ็ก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 
หน้าที่มันอยู่ตรงไหนอ่ะ มันบังหรือเปล่ายายก็ไม่รู้เนาะเอ๊กเอ๊กเพิ่นว่า อืม เอา อืม เป็นอยู่กับหลานหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย อืม หลานหน่อยก็กินข้าวน้ำยาย ยายสมรกับพาหลานหน่อยมากินน้ำเด้อค่ะ โอ้ยกลัวสิรอได้เด้อพี่น้องข่อยลงทุนยี่สิบบาทเพิ่นได้ ทางสั่นเพิ่นมานั่งนำนี่ เอ๊ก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 เฮากับบ่ฮู้เนาะภาษาเขาเนาะภาษาเด็กน้อยเนาะ เอ๊ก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 เพิ่นว่า
เปื้อนมือนี่ต้องไปกินกินเสร็จแล้วต้องไปล้างมือนะเข้าใจไหมครับ
กรอบกรอบเด้อพี่น้อง น้ำจิ้มยายทำเองอร่อยมาก
น้องต้องไปล้างมือนะเข้าใจไหม เข้าใจไหมเปื้อนแล้วเดี๋ยวมัน
อร่อยไหม
อร่อยครับ
เอ๊กเอ๊กไหนเอ๊กเอ๊ก มันทำได้กินด้วย
สองปีหนึ่งเดือน <laughs> ยายสอนมาได้ไปเห็ดจีพ่อเถื่อข้าจะเลี้ยงหลาน
อืม เอ๊กเอ๊ก
อ๋อโทรศัพท์แล้วก้อนมันไปอยู่แต่มันไปอันนั้น เพิ่นส่งให้บ่ได้ไงมันเป็นหยังบ่
เพิ่นไปเก็บเห็ดบอก
อืม โทรศัพท์เพิ่นส่งบ่ได้เลยบัดนี้ เอาเร็วๆกินเร็วๆ
น้ำจิ้มอร่อยมาก
เปื้อนมือแล้วน่ะ อาญาเช็ดให้
มีพริกมีมะนาว
เลียมือแผลบ
อืมแซ่บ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 
ๆเลียมือแผลบๆเช็ดมือก่อนเร็ว
แซ่บอร่อยครับ สวัสดี เอฟ ซี ก่อน
ๆมือ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับขอบคุณครับด้วย
มือเปื้อนครับบอกก่อนเลย
สวัสดีครับ มากินข้าวกับน้องครับ
เช็ดมือ มาเลยเฮ้ย เฮ็ดคลิปไว้ดิ
อ่า
เดี๋ยวก่อน
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดคลิปได้สอนยังไงเนี่ย
ขอบคุณเอฟ
อ่ะ
ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะอยู่กับสมร
สวัสดีก่อน
ชาแนล นะคะ
สวัสดีก่อนเร็ว นี่ยายก่อนกำลังมา
ร้านหน่อยคอยเด้อยายก้อนกำลังมาเด้อพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้องกำลังมาไปขายของโอ้เอฟเอล
น้องสาวเป็นขายของเด้อ
เอาอย่างจะเอาอย่าง
อืมร้านข่อยข่อยก็ลงทุนยี่สิบบาท
ยกอันนี้บ่นอนบอกบ่วะ มาแล้วมาอยู่แล้วมาอยู่แล้ว
อ้าไม่ร้อง